คณะที่เท่ที่สุด Smart Farmer Smart Designer Smart Engineer ร่วมสร้างอาชีพอินเทรนด์แบบ Smart Techno คณะเทคโนโลยีการเกษตรและเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ เป็นคณะที่เน้นการพัฒนาบัณฑิต ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติอย่างจริงจัง มีเครื่องมือและเทคโนโลยีในการเรียนการสอนที่ทันสมัย ตอบโจทย์อนาคต ภาควิชาเทคโนโลยีการเกษตร แบ่งออกเป็น สอง หลักสูตร ประกอบไปด้วย หนึ่ง หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเกษตรศาสตร์ โดยนักศึกษาจะได้ศึกษาเกี่ยวกับการเกษตรกรรมและการปศุสัตว์ที่เป็นแหล่งสร้างรายได้ให้กับประเทศ สร้างงานวิจัย และพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีการเกษตร แบ่งออกเป็น สาม แขนงวิชา ได้แก่ แขนงวิชาเทคโนโลยีการผลิตพืช มุ่งผลิตบัณฑิตให้มีความรู้และทักษะด้านเทคโนโลยีการเกษตรได้อย่างเป็นระบบ แขนงวิชาเทคโนโลยีการผลิตสัตว์ ศาสตร์ที่เกี่ยวกับสัตว์ ตอบสนองความต้องการของตลาดแรงงานด้านปศุสัตว์ เชื่อมโยงงานฟาร์มเพื่อความยั่งยืน แขนงวิชาเทคโนโลยีการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ ศึกษาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืด ศึกษาวิจัยคุณภาพทางการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ พันธุกรรมสัตว์น้ำ ปัญหาพิเศษทางการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ อาชีพหลังสำเร็จการศึกษา นักวิชาการเกษตร ทั้งภาครัฐและเอกชน นักวิทยาศาสตร์ประจำห้องปฏิบัติการ ผู้ประกอบการเกี่ยวกับการเกษตร ที่ปรึกษาด้านการเกษตร งานส่งเสริมการขายเกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์ งานธนาคารด้านสินเชื่อเพื่อการเกษตร เจ้าของกิจการฟาร์มเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ สอง หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาอุตสาหกรรมการแปรรูปอาหาร เป็นหลักสูตรที่มุ่งผลิตบัณฑิตที่มีคุณธรรม จริยธรรม มีความรู้ และมีทักษะปฏิบัติด้านเคมีและกายภาพของอาหาร จุลินทรีย์อาหาร การแปรรูปอาหาร การประกันคุณภาพ และการสุขาภิบาลอาหาร อาชีพหลังสำเร็จการศึกษา สามารถประกอบอาชีพที่เกี่ยวกับอาหาร เช่น การทำงานในโรงงานอุตสาหกรรม การวางแผนการผลิต การควบคุมการผลิต ควบคุมการประกันคุณภาพ สุขาภิบาลความปลอดภัยของอาหาร ภาควิชาเทคโนโลยีอุตสาหกรรม แบ่งออกเป็น เจ็ด หลักสูตร ประกอบไปด้วย หนึ่ง หลักสูตรครุศาสตร์อุตสาหกรรมบัณฑิต สาขาวิชาออกแบบผลิตภัณฑ์และกราฟิก มุ่งผลิตบัณฑิตที่มีความเป็นเลิศในวิชาชีพครู ประกอบด้วยความรอบรู้ในศาสตร์ออกแบบผลิตภัณฑ์และกราฟิกดีไซน์ เพื่อการสอน การจัดการเรียนรู้ หลักสูตรได้รับการรับรองปริญญาทางการศึกษา มาตรฐานวิชาชีพ หลักสูตรปริญญาตรี ศึกษาด้านการเรียนการสอน ความเป็นครูช่าง และยังเป็นนักออกแบบมืออาชีพได้ อาชีพหลังสำเร็จการศึกษา ครูระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ครูระดับอาชีวศึกษา บุคลากรด้านการออกแบบผลิตภัณฑ์และกราฟิก หรือธุรกิจส่วนตัวด้านการออกแบบ สอง หลักสูตรศิลปบัณฑิต สาขาวิชาการออกแบบสร้างสรรค์เชิงธุรกิจ นักศึกษาจะได้ศึกษาทั้งทฤษฎีและปฏิบัติทางด้านเทคโนโลยีการออกแบบ ให้คุณเป็นนักออกแบบมืออาชีพ สอดคล้องกับความต้องการของสังคม และการใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมและทันสมัย เข้าสู่ยุคดิจิทัลได้อย่างเต็มรูปแบบ สามารถถ่ายทอดเทคโนโลยีความรู้ ความสามารถทางด้านการออกแบบ รวมถึงการพัฒนาทางด้านวิจัย เพื่อเสริมศักยภาพผู้ประกอบการด้านการออกแบบ ร่วมกับชุมชนและท้องถิ่น อาชีพหลังสำเร็จการศึกษา นักออกแบบสร้างสรรค์ นักตัดต่อวิดีโอ ช่างภาพ ยูทูบเบอร์ กราฟิกดีไซเนอร์ แฟชั่นดีไซเนอร์ ผู้ประกอบการ นักวิชาการด้านการออกแบบสร้างสรรค์ทุกประเภท สาม หลักสูตร เทคโนโลยีบัณฑิต สาขาเทคโนโลยีอุตสาหกรรม ต่อเนื่อง สอง ปี แบ่งออกเป็น สอง แขนงวิชา ได้แก่ แขนงวิชาเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มุ่งเน้นที่จะผลิตนักเทคโนโลยีที่มีความรู้ ความสามารถ และมีความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง นำความรู้จากหลากหลายศาสตร์มาผสมผสาน เพื่อใช้ประโยชน์ในการดำเนินงานด้านเทคโนโลยีอุตสาหกรรม แขนงวิชาเทคโนโลยีการจัดการระบบราง การพัฒนาโครงสร้างด้านระบบขนส่งทางราง ทั้งรถไฟชานเมือง รถไฟรางคู่ รถไฟความเร็วสูง Airport Rail Link เอ็ม อาร์ ที บี ที เอส ทำให้ความต้องการบุคลากรด้านการจัดการระบบรางมากขึ้นเรื่อยๆ แขนงวิชานี้มุ่งเน้นผลิตบัณฑิต เป็นผู้มีความรู้และทักษะเชิงปฏิบัติการ เพื่อสร้างผู้ชำนาญการเฉพาะทางเทคโนโลยีการจัดการระบบราง ซึ่งเป็นที่ต้องการทั้งในปัจจุบันและอนาคต อาชีพหลังสำเร็จการศึกษา เจ้าหน้าที่ควบคุมด้านการบริหารจัดการ นักวิจัยและพัฒนา นักวิเคราะห์และออกแบบระบบงาน นักเขียนแบบและงานออกแบบวิศวกรรม เจ้าหน้าที่ซ่อมบำรุง นักช่างเทคนิค เจ้าหน้าที่ควบคุมอาณัติสัญญาณของรถไฟ อาชีพที่ใช้ความรู้ด้านเทคโนโลยีอุตสาหกรรม และงานในระบบรางทั้งภาครัฐและเอกชน สี่ หลักสูตรอุตสาหกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรม หลักสูตรนี้มุ่งเน้นผลิตบัณฑิตให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะทางด้านเทคโนโลยีไฟฟ้า อิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรม เพื่อให้ตอบสนองความต้องการของตลาดแรงงานอุตสาหกรรม แบ่งออกเป็น สอง แขนงวิชา ได้แก่ แขนงวิชาไฟฟ้าอุตสาหกรรม และแขนงวิชาอิเล็กทรอนิกส์และหุ่นยนต์ อาชีพหลังสำเร็จการศึกษา เจ้าของกิจการไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ ช่างไฟฟ้าตามสถานประกอบการ ทำงานในหน่วยงานราชการต่างๆ ช่างควบคุม พี แอล ซี และหุ่นยนต์ในอุตสาหกรรมได้ ห้า หลักสูตรวิศวกรรมศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาวิศวกรรมเครื่องกลและหุ่นยนต์การเกษตร เป็นหลักสูตรที่มุ่งมั่นผลิตวิศวกรให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะด้านการปฏิบัติการ ทางด้านการซ่อมบำรุง และการออกแบบระบบทางไฟฟ้า เครื่องจักรกล และกระบวนการผลิต เพื่อรองรับการพัฒนาอุตสาหกรรมทั้งระดับท้องถิ่นและประเทศ อาชีพหลังสำเร็จการศึกษา วิศวกรเครื่องกล วิศวกรควบคุมเครื่องกลและหุ่นยนต์ วิศวกรเครื่องกลการเกษตร และบุคลากรทางการศึกษา หก หลักสูตรวิศวกรรมศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาการจัดการงานวิศวกรรม หลักสูตรนี้ตอบสนองด้านความต้องการการผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แบ่งออกเป็น สอง แขนงวิชา คือ แขนงวิชาวิศวกรรมการจัดการโลจิสติกส์เพื่อสิ่งแวดล้อม และแขนงวิชาวิศวกรรมการจัดการอุตสาหกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อม การเรียนการสอนในสาขาวิชานี้ เน้นการฝึกปฏิบัติโดยประยุกต์ด้านเทคนิคต่างๆ ที่จะนำมาใช้ในการแก้ปัญหาอย่างมีประสิทธิภาพ การเพิ่มผลผลิต ลดต้นทุนในการผลิต รวมไปถึงการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า ร่วมกับการใช้โปรแกรมจำลองต่างๆ รวมทั้งลงพื้นที่ปฏิบัติงานจริงในสถานประกอบการ และบริการวิชาการให้กับท้องถิ่น อาชีพหลังสำเร็จการศึกษา วิศวกรด้านการวางแผนการผลิต จัดการระบบการผลิต คลังสินค้า การขนส่ง โลจิสติกส์เพื่อสิ่งแวดล้อม ฝ่ายตรวจสอบคุณภาพและสิ่งแวดล้อม เจ็ด หลักสูตรวิศวกรรมศาสตรบัณฑิต สาขาวิชา วิศวกรรมพลังงาน แบ่งออกเป็น สอง แขนงวิชา ได้แก่ แขนงวิชาวิศวกรรมพลังงาน สร้างองค์ความรู้ด้านวิศวกรรมพลังงาน และนวัตกรรม เพื่ออนุรักษ์และจัดการพลังงาน ในอาคารและโรงงานให้เกิดประโยชน์สูงสุด แขนงวิชาเทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้า มุ่งเน้นผลิตวิศวกรด้านเทคโนโลยีแห่งอนาคต หรือ อี วี ให้มีความรู้พื้นฐาน และสามารถประยุกต์เทคโนโลยี เพื่อใช้งานจริงในอุตสาหกรรมยานยนต์ ส่งเสริมพัฒนาให้บัณฑิตมีความรู้ความเชี่ยวชาญในระบบยานยนต์ไฟฟ้า อาชีพหลังสำเร็จการศึกษา วิศวกรในสถานประกอบการต่างๆ นักวิชาการ บุคลากรทางการศึกษา นักวิจัยด้านพลังงาน วิศวกรประจำโรงงานรถยนต์ไฟฟ้า คณะเทคโนโลยีการเกษตรและเทคโนโลยีอุตสาหกรรม ได้เปิดการเรียนการสอน โดยมีคณาจารย์ประจำหลักสูตร ที่เชี่ยวชาญชำนาญในด้านหลักสูตร โดยมุ่งเน้นให้บัณฑิตสามารถคิดวิเคราะห์และแก้ปัญหา รวมถึงการค้นคว้าวิจัย สร้างองค์ความรู้ที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาด้านการเกษตรและอุตสาหกรรม ในการเรียนการสอนของคณะ นักศึกษาจะได้ศึกษาทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติ ในห้องปฏิบัติการที่มีความพร้อมทางด้านเทคโนโลยี และมีความทันสมัย โดยมีการพัฒนาปรับปรุงหลักสูตร ให้นักศึกษามีความรู้ และประสบการณ์จริงจากสถานประกอบการ เป็นจุดเริ่มต้นในการประกอบอาชีพ เพื่อพัฒนาท้องถิ่น จนถึงระดับประเทศ คณะเทคโนโลยีการเกษตรและเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์